เขียนข้ามที่
หืม
จะขายทั้งทีม
เออไหม อะไรเนี่ย
ผง
ผงเกลือ
ใส่ไม่ต้องเยอะ
เอ้า
ลองเอานิดนึงพอ
อืม
แล้วก็เปิด
มือหนูเลอะมี่เช็ดหน่อย
เดี๋ยว
ข้าวโพดมันอยู่ไหน
นู่นถุงนั้น เปิดแล้วก็
นี่ก่อน
อืม
อย่าเพิ่งใส่
ให้มันละลายก่อนนะคะ
ให้มันละลายก่อน
ใส่นี่เหรอ
ใช่ เดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อน
อ๋อก็
อืม
เราดูดิมันจะเค็มไหม
<laughs>
เขามีทาง
อืม
ปัดขึ้นไป
ก็บอกลูกค้า
อืม
อาชีพเสริม ขาย พูดถึงก็ได้อยู่เนาะถุงละ10 บาทเนาะ
ค่ะ อ่า
ได้ยังคะ
ตอนนี้เนยกำลัง ละลายแล้วนะคะ ใส่ได้เลย
แล้วก็จะมาดู ใส่เลยใช่ไหม
ใส่เลยเออ
แล้วก็ปิดเหรอคะ
ปิดฝาเพื่อน
ปิดฝา
อือฮึปิดฝา
แล้วก็ปิดนี่ไหม
ปิดดีจ้า
แล้วก็จะมาดูกัน
ใช่